สวัสดีกับบรรยากาศเช้าๆนะเจ้าเนาะที่สวนหนองแพงเจ้า ดูยายมอนกับโชกุนอย่างเนาะ สวัสดีเจ้ายายมอนกับโชกุน
เจ้าหวัดดีเจ้า ครับ เก็บผักแว่นก่อนเอาหลานมา
สองคน
หาสตางค์ก่อน
ยายหลานเจ้า
หาสตางค์ก่อนเนาะ
เก็บใบนะเจ้าเนาะโซนนี้จะเป็นโซนใบผักแว่นนะเจ้า
เอาหน้าลูกมั่งมั้ง เออไปหูดจะอันปลาล่ำปลาเหลียหูดน้อยๆลูกฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะย้ายหญ้าพอลูกฮะ เนี่ย นี่กะ กับน้อยไปกูกับหลายอะลูก
แม่โซนนี้นะแม่เนี่ย
หลาย กับหลายบ่ได้
แม่มานี่นะ
ก็ นี่เหรอ นี่ค่ะ
ใบผักแว่นนี่เอาไปขายกะ
ไปขาย ไปคั่วใส่ไข่ ใส่ไข่ใส่อย่างก็ได้หมดอะใส่จิ้นปิ้งก็ได้ ใส่ปลาก็ได้ใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง
ชุกุนมันขึ้นต้องได้หนังจ้าอะไรกันลูก
ก็ตักก็มานั่งกับ
มันอ้วนไงมันก็เลยหนังไปบ้าน
ยังมองไปอย่างไกลแต่
มาเถอะมาเถอะ
ฮะ
แบบนี้เหมือนมีหยอดแล้วเนาะเจ้า
เนาะมันหยอดมันหยอดน้อยมาดี
ดูนี่ ผักแว่นแพง
มันแข็ง
ใบผักแว่นนะเจ้า
แต่ใบมันใหญ่ได้ไหมเนาะใบมันใหญ่
คือรูดเอาใบนะเจ้าพยายามจะไปข้างไม่ย่าเนาะ
หญ้าก็บ่ได้หรอก หญ้าเปิ่นไปกินก็เป็นหญ้าเป็นงัวไปเหียกะเนาะ เป็นควายไปเหียเนาะเจ้าคุณเนาะ อำตีนบนอ่อนมากๆลูกหญ้าออก
ให้แบบนี้ลูกให้มือไปทีละข้าง
ลูกหญ้าขวาง
นี่น่าสิทำอย่างนี้แต่งูมัน
ตัวนี้งามมาละเนาะแม่เนาะ ใบผักแว่นนะเจ้า ใบผักแว่นเนาะ งามงามเนาะ เอาไปคั่วเนาะสมมติคนที่ไปคั่วใส่ไข่หรือเอาไปนึ่งนะเจ้ากินกับน้ำพริกตาแดงเนาะ มันจะรสชาติมันออกหอมแล้วก็หวานนะเจ้าหอมแบบเฉพาะของเปิ้นนะบ่ขมนะเจ้า สำหรับที่ไหนที่ว่าบ่เคยกินใบลองนะเจ้าเนาะแพงแนะนำเลยว่า มันอร่อยมันล้ำเนิ่มลองมาพัดดูผัดใส่หมูดูก็ได้ผัดใส่ไข่อย่างทำบัดผัดใบผักหวานนั่นก็ได้เจ้า เนาะปุ๊จลุนอุ่นน่ะ น่ะ เป็นส่วนใบมันนะเจ้า
มันกินเห็ดเลยอะ
ฮะ
มันกินเห็ดเลย
มันกินเห็ดเอ จะกุนอย่าเอาหญ้าเข้านะเอาแต่ผักใบผักแว่นนะลูก
เอาออกไปเอาออกเนี่ยออก
ตัวนี้คือหนานะเจ้าบ่มียอดนะเจ้า แล้วจากกี้มันแรงมากเลยกำลังได้แบบฝนได้น้ำนะเจ้ากำลังเริ่มใส่ใหม่ เนี่ย ตรงโซนข้างหลังนี่คือตะกี้ก็คือมาเก็บแล้วก็มันแห้งนะเจ้าผักแว่นนี่เป็นพืชวัชพืชเนาะที่มันค่อนข้างจะอดนะอดแรงอดน้ำอยู่ ตอนนี้กำลังบึ้นน้ำใส่บึ้นน้ำใส่เดียวไปมันก็แตกงามๆเนี่ย แต่ตอนนี้มันแรงอยู่
เต็มแล้วน่ะ โอ้ยนั่นน่ะ เอาไป มันอยากใส่ผักบุ้ง เนี่ยใบมันตื่นนั่นน่ะลูก
กด จ้ะ
จะสุดนี่ทำหน่อย เอากำน้อยลูกเอาอีหอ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 เนี่ยมือสอดเข้าไปที่ลูกเนี่ย เนี่ยสอดเข้าไปลูกฮะ เนี่ยสอดเข้าไปแล้วก็จักเข้าไปที่ จะสอดเข้าไปไปกำน้อยค่ะ เนี่ยสอดเข้าไปเอแล้วก็ไหวเอแฮ่ มอมอลูก
สักรอบเหรอไม่อยากแบบกินสักรอบมันจะเนี่ย
เนี่ยสุกุนเหรอ
ก็ได้เหมือนเดิม
มือสอดเข้าไปลูกเอามือนะเขาสอดมือนิ้วมือนี่สอดเข้าไป
เนี่ย ไอ้มันจะล่น
มา เตรียมหน่อยแล้วเสียได้เป็นหญ้าเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวลูกก่อน มันห่อน
จะได้แค่นี้นะ ก็ยายมอนไปก็จะเอาไปใส่ถุง ขายแยกของผักแว่นพ่องแล้วก็ขายไปรวมกับเป็นเซตผักนึ่งพ่องนะแม่เนาะ ไปเดี๋ยวยายตามยายมอนไปใส่ถุงนะเจ้าขายไม่กล้านะเจ้า ถึงเวลาแล้วเจ้ายายมอนก็ไปเก็บผักเก็บไม้มาหลายอย่างเนี่ยที่ผักแว่นที่เขาเก็บมานะเจ้านี่ อันนี้แต่กี้แพงไปหาเป็นแขนงหน่อไม้มานะเจ้าเราก็ปอกเรียบร้อยละยายมอนทำได้สัก2กล่องอะ นี่ผักเสี้ยวอันนี้เป็นผักนึ่งนะเจ้า ป่ะ ยายมอนเปิดก็เอาใส่ถุงละเพื่อจะไปขาย ถุงละจะได้แม่ถุงน้ำหนัก
ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาท ขายแค่ใบมันนะเจ้า
นี่แหละ10 บาท
อันนี้ขายแค่ใบคือสามารถนำไปผัดไปนึ่งได้ นะผัดน้ำมันหอยผัดใส่ไข่ก็ได้นะเจ้าเนาะ ถุงขนาดถุงน้ำหนักก็ได้ไหม ถุงละกี่ขีดนะ
2 ขีด
ฮะกี่ขีดกะ
2 ขีด
2 ขีดกะ ยายมอนนะเจ้าด้วยทียายมอนอ่ะพักเนี่ยติเหลือฮะเหรอเอาศูนย์พักหนึ่งกะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาจอศูนย์พักนึง
อ๋อ อันนี้ส่วนนี้ตีเหลือนี่จะผสมมันครั้งหนึ่งกะ อ๋อ เป็นผักหลายอย่างผักรวมๆมิตรนะเจ้า
ศูนย์พักนึง
ก็จะมีผักอย่างปลาร้าแม่
โอ้ผักเขียวผักนอกผัก แว่นผักหวาน
แล้วแต่คนมักนะ
ผักเซล
คือสามารถเอาไปนึ่งแล้วก็กินกับอันก็
เนี่ยผักเนี่ย
น้ำพริกตาแดงได้เลย
ผสมเนี่ยผักเซลเนี่ย
อันนี้เป็นผักเสี้ยวนะ
เซลเข้าไป
ผักเสี้ยวเนี่ยใส่ก็ แกงผักละเนาะเหมาะ
อันนี้ ผักหอมผักชีผักกาดนา เดี๋ยวเอาใส่มัน
แล้วแต่ปรุง
คนส่วนกันก่อน เหมาะขนาดนั้นเลยอ่อนๆเท่านั้นเลย
สไตล์ผักของยายมอนนะเจ้าก็คือ จะมันเนี่ยมันคือแบบแก่คือลูก้าไปคือพร้อมกินเลยเนาะ
โอ้ เอานี่ใส่ก่อน เดี๋ยวเอานี่ก่อน นี่เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวเขาจะสูน
อันนี้ผักเซล ผักในสวนทางนั้นเลยนะเจ้า
เซลไปแกงเนอะมาอ่อนๆเนาะ อ่อนๆมัน
นี่คือผักเซียวนะเจ้า
เอาอ่อนๆเนาะ
แกงเนาะใส่ผักละเนาะผักละมีขายกะมาเนี่ย
แกงละ ละโอกาสคนน้อยด้วยกัน
ผักละกาไม่น้อยดีกะคือผักละกาหลายกะ
กาดหลาย
เอาผักเซียวไปใส่ผักละนะแกงใส่ปลาแห้งได้เจ้าพี่น้อง อาจจะล้ำของแม่เมื่อนได้กินหรอ
10 บาท
มันหิวอยู่
ไม่ใช่ไหน
นี่จะได้กินจังวะเลย
เอามัดเอาคือเอาตอกมัด
นี่ตาก็จะได้เอาสินค้าเขาไปเนาะไปขายเจ้า จะเอาไปให้แม่ค้านะเจ้าเปิดรอรับซื้ออยู่ที่ตลาดเจ้า ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมมาจนถึงท้ายคลิปเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะเจ้าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า